คอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานวันนี้ Intel i3 10105F และการ์ดจอ GTX 1650 ในราคาเพียง 12,500 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C.S.IT System นะคะ วันนี้ก็มีคอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานนะคะ สเปคโดนราคาดีนะคะ CPU นะคะ Intel i3 นะคะ 10105F นะคะ 4 Core 8 Thread เทอร์โบสูงสุดอยู่ที่ 4.4 GHz ค่ะ เมนบอร์ดนะคะ เป็นเมนบอร์ดของแบรนด์ BioStar นะคะ H510M นะคะ ตัวนี้รองรับ RAM DDR4 ได้ถึง 64 กิกนะคะ มี 2 ช่องแรมค่ะ แรมในชุดนี้นะคะ เราให้แรมเป็น 16 กิกนะคะ8คูณ2นะคะ จากแบรนด์ Apacer นะคะ8คูณ2 bus 2666 นะคะ ก็คือใส่แรม Duo ได้นะคะ ส่วน SSD นะคะ SSD ก็จะเป็น SSD ความจุนะคะ 240 กิก SATA นะคะ จากแบรนด์ PNY ค่ะ CS 900 นะคะ ก็ลง Windows ลงโปรแกรมก็ถือว่าเร็วนะคะ จากแบรนด์ PNY ค่ะ ส่วนการ์ดจอนะคะ ตัวนี้การ์ดจอก็ถือว่าเป็นการ์ดจอที่คุณภาพดีนะคะ เป็นการ์ดจอแบรนด์ GALAX นะคะ GTX 1650 นะคะ4 GB OC ค่ะ จะเป็นการ์ดจอ 2 พัดลมนะคะ ส่วนเคสในชุดนี้นะคะ เคสเราให้เป็นของแบรนด์ NEOLUTION นะคะ V200 นะคะ สีขาวสะอาดตาสวยงามนะคะ ซึ่งเป็นเคสที่ไซส์มินินะคะ แต่ว่าใส่สเปคนี้ได้เป็นอย่างดี แล้วก็รองรับการใช้งานได้ทั้งวันเลยนะคะ เป็นเคสที่ไม่ใหญ่มากสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเคสไซส์เล็กๆนะคะ ก็เป็นเคส NEOLUTION นะคะ V200 สีขาวตัวนี้ได้เลยนะคะ Power Supply นะคะ Power Supply ตัวนี้ก็คือจัดให้เหลือๆเลยนะคะ เป็น Power Supply Z Power นะคะ สีขาวนะคะ จาก XIGMATEK นะคะ ก็จะเป็น 600 วัตต์ค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่ารองรับการใช้งานได้เป็นอย่างดีนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ สเปคโดนราคาดีในราคาเพียง 12,500 บาทเท่านั้นนะคะ ก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน C.S.IT System นะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ก็สั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนสเปคนะคะ หรือจะเปลี่ยนเคสก็ติดต่อที่แอดมินได้นะคะ ที่เป็นร้าน C.S.IT ก็จะทำโปรโมชั่นดีๆทำคลิปดีๆ มานำเสนอลูกค้านะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปจากร้าน CS นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ